ดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องไปพบกับปู่อำเภอเดชครับ ซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่ในสายพร้อมกับช่องน้องเบลพารวยครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องเบลพารวยมาในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ เอาพี่น้องครับมาฟังมาเบิ่งนำกันว่าปู่อำเภอเดชเพิ่นสิวางแนวทางตัวใดครับสำหรับงวดนี้ครับ ตามแอดมาครับพี่น้อง FC ครับ
คะแล้วก็น้องเบลแจ้งด้วยค่ะมีเพจเพจปลอมเพจหนึ่งค่ะ เพิ่นจะเอาดูดคลิปจากทุกช่องเลยค่ะ ไปลงค่ะ บอกซื้อได้ว่าพอเพจปลอมเพจนั้น
บอกว่า
เพจที่ใส่ซื้อเพจว่าไก่พารวยนะคะ ที่อยู่ใน Facebook นะคะ เพจปลอมได้ค่ะนั่นน่ะ
ขายทอดปุ๊บดูดเอาปั๊บพี่น้อง
เขาลงคลิปทาง YouTube ไปดูดของเขาไปทันที่เลยนั่นคือเพจปลอมว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะเลยเด้อค่ะบ่รู้โตตนเลย เอาของทุกช่องไปลงโดยที่บ่ได้ทำอะไรเลยค่ะ อยู่นั่งอยู่บ้านซื่อๆเอาแต่ของคนอื่นค่ะอย่าไปเบิ่ง
บ่บ่ลงทุนลงแรง บ่ลงแรงนะครับทำงานบนหลังคนอื่นนะครับ
ก็คืออั่นเพจไก่พารวยก็ไปตั้งซื้อทับช่องเขาเนาะเขาคนคนที่ว่าไก่พารวยเพิ่นมีช่องของเพิ่นอยู่บัดนี้เพจไปตั้งซื้อเพจนั่น แล้วนี่ก็ดูดคลิปจากทุกช่อง
ไปลงเพจเจ้าของ
เป็นลงเพจเจ้าของ หากิน ง่ายๆบ่ได้ลงแรงบ่ได้ออกนอกบ้านเฮาลงปุ๊บนอนอยู่เฮียนดูดเอาทันทีเลยค่ะ เพจปลอมเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจินดา สวัสดีค่ะ คุณนานา สวัสดีค่ะ คุณเสนอ สวัสดีค่ะ คุณวัชรากรคุณอดุลนะคะ
แม่นอยู่น้องเบียวว่าสั่นก็เจ้าตอบมา คุณคำคุณคำพอ คุณคำพอง แม่นอยู่น้องเบียวฮะ
เห็นบ่ค่ะ อยู่ในเฟซบุ๊กจะมีเพจนั่นน่ะก็มีเพจปลอมๆหลายเพจคือกันค่ะ แต่ว่าที่ที่เห็นเด่นๆดัง ๆนะก็คือเพจนี่แหละค่ะ
ถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ดูดไปแล้วนะครับนั่น
เดี๋ยวเฮามาโทรหาปู่อำเภอเดชรถเนอกเพิ่นจะรอนาน
อืม
โทรเลยเนาะค่ะ
น้องเบียวพูดดีค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล
กราบนมัสการค่ะปู
ถามนการครับปูครับ
อ่า อ่าอ่าเจริญพรเจริญพร
น้องเบลพารวยค่ะ
อ่าเป็นจังไงเนาะน้องเบลสบายดีอยู่เนาะกูเมื่อยเนาะ
ครับปูเรื่องให้ห้าพระรวยหรือเปล่าครับ
บ่แม่นเพราะว่าช่วงนั้นมันไอ้ยังบ่ทันได้อันนี้เลขเพราะว่าเลขบ่ตรงวันกูเลยบ่ให้
อืม
เนี่ย
อืม
เนี่ยมันหลุด
หลายงวด
มันก็เขาอยู่งวดมันหันว่างวดมันหันมันเขาอยู่ศูนย์หาอยู่แต่อย่ามันหลุดนะบ่ตรงวันก็เลยว่าเอ้าฉบับสะก่อนว่าตรงวันกันว่า
อืม
อ่า
ปูกับบ่ได้ให้มาหลายงวดแล้ว
ต้องบอกกันว่า
งวดนี้ปูโทรมาปูคงจะมีที่เด็ดนะน้องเบลว่าแม่นบ่ค่ะปู
แน่นอนแน่นอนบ่ต้องห่วงงามอ้าวอ้าว
จ้า
สำหรับบนให้วิ่งหาเด้อบนวิ่งหาตัวเดียวเลย
บนวิ่งห้า
หาอยู่รักหน่วยบนอ่าหารักหน่วยบนเลยนะ
หน่วยบนห้าบ่ค่ะ
เออหน่วยบนหาเลยอ่า
อู้ยแม่งคือหลายแท้หลักหน่วยบนห้า วิ่งห้า
อ่า วิ่งห้าเออสามตัวเจ็ดเก้าห้า
สามตัวเจ็ดเก้าห้า
เนี่ยสามตัวเจ็ดเก้าห้าเออตรงตรงๆอ่าเออ
จ้า
อืมเจ็ดเก้าห้าตรงตรงๆอ่าวิ่งหาบนหาอยู่รักหน่วยเด้อบนเด้อเออ
ค่ะ
อ่าเจ็ดเก้าห้าตัวเดียวทุนทุนจัดหนักได้เลย
เม็ดเดียวเลยบอกค่ะปู
เม็ดเดียวตรงๆเลยไม่ต้องมาไม่ต้องกราฟอีกช่วยด้วย
ปาด บุย
ห้ามกราฟนี่ว่ะ
คุณ คุณผู้ชมฟังได้ยินชัดว่าค่ะเจ็ดเก้าห้าเม็ดเดียวไม่ต้องกลับเพราะว่าหาอยู่รักหน่วย
เออ พอต้อง หาอยู่รักหน่วยบน จัดจัดจัดหนักจัดเต็มเลย
บูจัดหนักจัดเต็มได้เลย
อ่า คันใช้ซื้อใดซื้อฟาวซื้อไปเด้อแล้วอันจะมือเขาจะมารับอีกแล้วนี่มันมาหันเลยอะไอ้เก้าศูนย์หาเขาจะมารับอยู่ที่บ้านแถวบ้านน่ะ
อืมงวดที่ผ่านมาบอกค่ะ
ตัวรอดจังหวะ
ปู ปูได้ตัวใด
แม่นว่าจะไอ้เก้าศูนย์หา
ปาด
ก่อน อ่าก็บอกก็เพราะฉะนั้นมันใจขาดงานไม่เอาจะเอาขับก่อนว่าที่ชั่วโมงของเดียวหรอกว่าอ่าอ่ะเขาหันเก้าศูนย์หาก็งวดนี้ก็ได้แล้วแต่เจ็ดเก้าหาตัวเดียวนี่ละอ่า
ค่ะ
อืมบอกเอฟที่เลยจัดหนักจัดเต็มไปเลยเนี่ยไม่ต้องย่านดอก หาอยู่รักหน่วยบน อ่า อ่า มาแน่นอน
บัวเรียกนิมิตบอกบัว
ฮะ
บัวเรียกนิมิตเฮ้ยจังไหนครับ ก็ได้แข่งนะครับ
ซึ่งนิมิตซึ่งคำนวณมันตรงกัน
อืม
อืม
เนี่ยมันเขาก็คำนวณมาหันนังวันที่ผ่านมาเก้าศูนย์หาละเออ
อืม
มานิมิตก็ได้มันตรงกันนะเลยคำนวณก็ได้ตรงกันอามางวดนี้มันก็ตรงกันอีกต้องอันทั้งนิมิตทั้งคำนวณเออชั่วโมงเดียวคนหน้าว่ะเออจึงได้ก็โอเคแล้วแบบจึงยานหรอกว่า
อื
ปู
จ้า
แล้วสองสองตัวปูหายตัวใดค่ะสองตัว
เก้าหาตัวเดียวหามครับ
ของตัว
บุย
เก้าหาตัวเดียวหามครับ อืม
บนอย่างเดียวพร้อม
บนบนอย่างเดียวจะลงล่างเนี่ย <laughs> บนอย่างเดียวเลยว่าเออหาอยู่รักหน่วยบน อืม
คุณผู้ชมนี่ที่เด็ดเลยเด้ค่ะ ที่เด็ดคักคัก
ว่า ก็ว่า
ปู
ผู้เองเขาบ่มั่นใจนี่ผู้ก็บ่กล้าบอกน้องเบียวดอกเพราะว่าหมดทางยังบ่บอกว่าเอาเอาเอาเปลี่ยนก่อนว่ามันมันก็ฝันมันก็นี่มันคือเก่าก็เลยเขาว่าเขามันคือเก่าอ้าวแม่แล้วบัดว่าอะบอกน้องเบียวก่อนว่าอ่าอืมบอกเอซีแน่ว่าคนนี้เสือมีลาบแน่ว่าอ่า
ค่ะ งวดที่ผ่านมามีคนถูกน้ำปูบ่ค่ะ
แถวบ้านถืออะไรอยู่แต่กระจายสามตัวบาทละร้อยแล้วกันสามตัวบาทละร้อยเออเออเขาจะช่วยจะรับเลยบุลาไอ้เก้าศูนย์ห้าน่ะเออมันก็ถืออยู่
อืม
อืม
แล้วที่เขาจ่ายบาทละร้อยยังไงที่ไหนสามตัวตรง โอ
เฮ้ย้
ยว่าต้นกับบาทละสี่สิบบาทเอาบาทเอาว่ะเอาเอาเบิ่งว่าเออแล้วก็เอาเด้อว่า
เอาอย่างเดียวตัวนี้เจ้ามือสิบ่ให้เฮาถูกนำเลยเนาะปู
ทำมันได้บ่ บ่บ่ปล่อยสองทางให้ลูกค้าเลยจะมือเอาอย่างเดียวยังว่าโอ้ยโหดเนาะความก็งวยเขามาถามเสียเอาไว้โอ้ให้ไปหาสิ่งดนตรีก่อนเด้อว่า <laughs> หาสิ่งดนตรีก่อนโหลดว่า
อ่าคุณผู้ชมตอนนี้ก็โชว์ได้ไปค่ะ คุณพ่อถึงเวลาโชว์ได้ไป
ตัวไหน
นั่นละ
คุณผู้ชมนี่คือตัวเลขของปู่อำเภอเดชนะคะ
เดียว
งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 นะคะ บนอย่างเดียวห้ามกลับเลยค่ะ เม็ดเดียวน้ำค่ะ
อ่าบนอย่างเดียวห้ามครับ อืม
ทางเพจเห็นชัดบ่ค่ะ
เห็น
ตรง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 
นี่ที่เด็ดอีหลีค่ะ ปู่อำเภอเดชนะคะ บอกแล้วติดตามน้องเบลต้องมีเด็ดเด็ดๆค่ะ กับปูโทรมามือนี่แปลกๆ เราหาหกสายปู ปูก็ต้องแบบ อุ้ย มันแมนแล้วมันใจคักโทรมาตั้งหาหกสายปกติปูบ่โทรขนาดนี้
แม่นแม่คำว่ามันใจปูโบโทดอกเออเพราะว่ามันมันใจครับเลยบอกเลยว่าว่าเจ๊ก็บอกตรงอยู่ไหนได้ว่าเออ
ค่ะ ค่ะปู
อืมบอกเอฟซีแน่ว่าอ่าเออเลขโอ้ต้องกราฟเลขตรงๆพวกนี้อ่าหาอยู่รักหน่วยบน อืมมันละตามนั่นละเออเจ็ดเก้าหาตรงๆไปหมด
เจ็ดเก้าห้านะคะ วิ่งบนห้านะคะ บนอยู่หลักหน่วยด้วยค่ะ
หารักหน่วยบนเลย อืม
บนอย่างเดียวห้ามกลับนะคะบ่เปลืองงบค่ะคุณผู้ชม
หารักหน่วยบน ห้ามครับห้ามครับ อืมห้ามครับสาตรงอย่างเดียว จัดได้จัดไปเลยท่านจะมือเขารับได้นะอ่าถ้าไม่รับได้ก็ขอจัดไปเลย อืมเดี๋ยวอีกบ่โดนเขาปีดแล้วนี่หูจักแล้วนี่อ่า
แคป
อืม
แถวบ้านบ่รับแล้วนี่แถวพูดนี่บ่รับแล้ว
ตัวนี้นะบอค่ะ ปูอันแล้วบอค่ะตัวนี้
เขาบ่รับเชื่อนะเจ็ดเก้าห้านี่
เอา
เขาบ่รับเชื่อเลยเขาว่าบ่บ่เอาเขาว่าบอยกว่าบาทก็บ่เอาเขาว่า
เอาคือเป็นเลขอันบอค่ะ ปู
แค่พอดีนี่เขาบ่รับเลยจะมือ
เขารู้ว่าเลขมาจากปูหรือเปล่าค่ะ
เพราะว่าเลข
เขาเรียกว่ารับ
เออเมียนเขาว่าเลขจากปูนี่ล่ะเออเขาเห็นว่าเขาเห็นว่าหันเนี่ยเก้าศูนย์ไอ้เก้าศูนย์ห้าหันน่ะเขาให้บาทละร้อยเขาว่าไอ้นุ่งวันที่ผ่านมาร้อยก็เอาเด้อว่าอะไรก็เอาโหลดว่า
อืม
เอาพี่น้องเห็น <coughs> เห็นชัดแคบหน้าจอท่านปะครับ
อืม
มีมีคนถาม นี่ FC ถามว่างวดที่แล้วเข้าไหมคะน้องเดลปูบอกว่างวดที่ผ่านมาเก้าศูนย์หาเขาตรงๆเลยค่ะ
ได้
แต่ว่า
เก้าศูนย์ห้าตรงๆเขาจ่ายบาทละร้อย
จ้า
มีแถวบ้านเพื่อเดชนี่อ่าบางเจ้าก็บ่รับเช่นด้วยล่ะแต่งวดเขาหูแล้ว เขาบอกเขาว่าเขาบอกว่าบ่รับเลยนะนะบอกตรงนี้ว่าอ่ะอ่า
แคปหน้าจออีกที่หนึ่งเด้อค่ะ คุณผู้ชมก่อนที่ จะนั่นเพราะว่าน้องเบลจะนั่นบอโชว์โดนค่ะ มันผิดกฎค่ะ
เออ
โชว์ตัวเลขนานไม่ได้นะคะ
เออระวังเนี่ยระวังเนี่ยเออ
โดนเตียนไปครั้งหนึงแล้วครับ
เจ็ดเก้าห้าค่ะเจ็ดเก้าห้านะคะ
เจ็ดเก้าห้าตรงตรงๆห้ามกลับจัดหนักจัด.